สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ไพ เพิ่นฝันดีพี่น้อง แม่อ้วนพาไปเที่ยวสวรรค์ เห็นเลขสามตัวอยู่บนสวรรค์ตัวสีแดงนะครับ ลองไปติดตามแนวทางความฝันของแม่ไพ ฝันแบบใดได้แบบใด ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ไพครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาตามแม่ไพโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
เออ แม่อ้วนก็มาบอกล่าสุดนี่เนาะ
ล่าสุดแล้วก็มา
ก็มาตามใหม่มื้อนี้ว่า ฝันเห็นแม่อ้วนอีกบ่ หรือจังใดเนาะ
แม่อ้วนละมา
วัดเพิ่นมาบอก ก่อนสิแจ้งเนาะ เป็นตัวใดเนาะแม่ไพ จำได้บ่
จำได้อยู่ 226
226
กับ 29
กับ 29 เนาะ
แม่น
อันนี้ฝันวานนี่เนาะ
แม่น
ก่อนสิแจ้ง
แม่น
ที่ว่าเพิ่นขี่รถไปนำเจ้าน่ะ เพิ่นย้านว่าเจ้าลงข้างทาง
แม่น
เออ นะครับ เอฟซีก็ว่า โอ้ย บอกแม่ไพเซากินเหล้ากินยาเด้อซั่นน่ะ
เจ้
เอฟซีจ่มหลายว่าแม่ไพกินเหล้ากินยา เลขเลยบ่แม่น
เลขแน่บ่อันนั้น
เออ เพิ่นเลยว่าให้แม่ไพเซากินยา อย่ากินเหล้ากินยา
บัดนี้จังฝันได้ดีค่ะ ก็ได้บัดนี้
เจ้
ฝันว่าได้สามตัว แต่ว่า
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าวเว้า
จบ
อย่าฟ้าวเว้า
แน่
สิเซาว่าเหล้าให้เด้อเนี่ย
เอ้ย กับเราคักเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
เอ้า เอฟซีข่อยว่าทวงมาหลายแม่
เออ แม่นอยู่เนาะ
บอกแม่ไพเซาเหล้าเด้อซั่น
เอาว่าดูแลสุขภาพดี
เซากินเหล้ามันจังสิแม่นเขาว่าคือเก่า เซาวะ
ไอ้เซาคือเก่านั่นล่ะ
เออ เซาเด้อ
สิจ้ะ
ฮะ ยามกินนะกินนะ เป็นการเป็นงาน ว่าเป็นการเป็นงานจะไปให้กิน โอ้ ปีใหม่สงกรานต์เนี่ยนะว่ากันไหม
ปีใหม่กันน่ะสิ
เออ กินน้ำเลี้ยมไล่มันเลขบ่แม่นตัว ผมบ่ได้ห้ามว่าบ่ให้กินดอก แต่ว่าก็
เออ
เป็นปีใหม่สงกรานต์เนี่ย เป็นงานเป็นการมันกิน อย่าไปกินพร่ำเพรื่อ ผู้มาชวนก็อย่าไปกินของเขานะ
หมู่ก็บ่มันมาชวนให้เขามากินเด้
เออ ละ ไอ้เขามาเฮียนเถอะก็อย่ากินของเขา ใส่เงินใส่มือไปหากินรถว่าซั่น
บ่แล้ว บ่ใส่มือแหละเนาะ
เด้ ต้องกินนำกันก่อนให้ได้ ต้องมาเสียเปรียบบ่
ต้องกิน
ต้องกินนำเขาเดี๋ยวต้องมาเสียเปรียบบ่
อ้าว มันเห็นอยู่เดียวสิ
เอ้ย นี่แหละ ข้าอยากจะเสียเปรียบเขานี่แหละ ว่ามันว่า เออ มีวันแล้วจ่มให้เนี่ย เอ้า วันนี้บอกความฝันเฮาวันนี้ ให้พี่น้องฟังนำเนี่ย
<coughs> ว่าความฝันต่อวันนี้
เออ เอาฝันอะไรบ่ขึ้นน่ะ
เปิดไป
เปิดแล้ว
ฝันว่าแม่ใหญ่อ้วนพาไปเที่ยว ไปเที่ยวพู้น ไปเที่ยวขึ้นสวรรค์พู้นน่ะ ไปเลาะเบิ่งเสียงกระดิ่ง เดี๋ยวมีโยบโยบอยู่ มีแต่ทองคำ
เจ้
<coughs> มีแต่ทองคำเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นพาไปเลาะชั้น 3 ชั้น 4 ขึ้นไปชั้น 4 เนาะเฮาว่าซั่น ชั้น 3 เลาะแล้วไปเบิ่งชั้น 4 แม่ใหญ่อ้วนว่า ไปเบิ่งชั้น 4 เพิ่นก็เลยว่าพาไปเบิ่งเลขอยู่ขอนไม้ ขอนไม้มีพระพุทธรูปอยู่หั่นอยู่เด้ องค์หนึ่งตั้งอยู่ขอนไม้นั่น เสียงกระดิ่งมันดังๆ เข้าหูข่อยปิ้งปิ้งอ้อมทีปอ้อมแดน เดี๋ยวมันยบยบไปเจ้ามันนี่หยัง
สีทองเบิด
เสียงกระดิ่งมันฟัดอยู่อ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ ข่อยเลยว่าแม่อ้วน เอาบ่ลงไปติ เอาเที่ยวคักๆ ก่อน ว่าซั่นว่า <coughs> นี่ล่ะว่าหม่องมาเที่ยว ว่าซั่น กับคุณผู้ชายเพิ่นน่ะนะ กับสามีเพิ่นนั่น
มาเที่ยวนี่
เออ เพิ่นไปเที่ยวหั่น เพิ่นเที่ยวขึ้นไปฮอดที่ใดเพิ่นว่า เห็นมีแต่แนวงามๆ เพิ่นเลยอยากให้ไปเบิ่ง เพิ่นเลยพาไปมาเมื่อคืนนี่ ไปแล้ว โอ๊ย มาลงไปเถาะ ว่าซั่นดอก เพิ่นเลยว่าบ่ เบิ่งเอาเลขก่อน เพิ่นว่า เพิ่นเลยให้ข่อยเลขอยู่ชั้น 4 ก็ว่าคือเท่านั้นว่า 434 เออ 434 พอจะได้เลขตัวนี้แล้ว เพิ่นเลยพาลงมา พาลงมาชั้นล่าง อันลงมาชั้นล่าง เพิ่นมาเห็นอันขัน ขันเป็นสีทอง สีทองมัน แสงมันสิมาเสียบแต่ตาข่อย มาบมาบอยู่ตาข่อยนี่ล่ะ ข่อยว่าสิส่องเบิ่งขันน้ำมนต์อยู่หั่น ขันน้ำมนต์มันมีพระสามสี่องค์อยู่หั่น พระพุทธรูปตั้งเรียงกันอยู่หั่น ขันน้ำมนต์เพิ่นมาตั้งอยู่ทางหน้า ข่อยเลยส่องเบิ่ง ข่อยเห็นเลข 10 เออ 10 ก็ลงมาข้างล่างเด้
ข้างล่างเนาะ 10 เนาะ
เออ เออ บัดนี้ข่อยเลยว่า เว้ย แม่อ้วน คือเหลี่ยมคักแท้ เหลี่ยมตาคักแท้ เว้ย นั่นล่ะ ทองคำ เพิ่นว่า แม่อ้วนว่า ขันทองคำตัว ว่าซั่น <coughs> ลงมาข้างล่าง ขึ้นไปฮอดชั้น 3 ชั้น 4 พุ้นแหม ข่อยเลยว่า มึงนี่ ข่อยลงมาอันแล้ว แม่อ้วนจักหาไปหายไปไส ย่างมาตั้งไกล แล้วเอาลงมาจากหั่น หมุนป่าหมุนดอนทางหน่อยๆ แม่พาข่อยบูขึ้นไปแหม
เป็นสละสวรรค์คนบ่เที่ยว
ป่าน้อยหน่อย มันทางพา
ทางขึ้นสวรรค์นั่นเด้
จักแล้ว ไม่ตั้งแต่เป็นปืดป่าหญ้าขึ้นไปพุ้นแหม
ต้องไปฮอดสวรรค์
ขึ้นไปพุ้นจะงาม
นั่นหลานเป็นซั่นเพิ่น
ขึ้นไปพุ้นงาม
ข้อยเคยฟังพระเทศน์อยู่เด้
อยู่ ข้อยจังได้ไปเห็นคักเห็นแหน่ ป้าขึ้นฮอดชั้น 3 ชั้น 4 นี่ล่ะเบิ่งโลด นี่ล่ะหม่องมาเที่ยว ว่าซั่นเพิ่นว่า เที่ยวกับเพิ่นกับผัวเพิ่นนั่น ต้องบักโดน
เพิ่นว่าจั่งซี้
ว่า
สวรรค์คนบ่ค่อยขึ้น คนไปแต่นรกมันเลยแปลนนรกอะนะ สวรรค์มันเลยหก
เออ แม่นๆ
วันนี้นางเจ้าตายเจ้าเรียกเอาทางหกเด้อ
เฮ้ย เพิ่นสิเรียกว่าหยัง ตายมันบ่ฮู้จักเด้ มันเว้ย บ่บอก
เอ้า ว่าไปทั่วในอีหลี
สวรรค์เป็นทางหกค่ะ
เออ
เนาะ นี่ก็บ่รู้จักคือกัน
สวรรค์มันหก เพิ่นบอกอยู่ ข้อยเคยฟังเทศน์พระมันบอกดูอยู่
เด้
สวรรค์มันหก คนบ่เที่ยว คนบ่ไป นรกมันคนไปหลาย มันเลยแปลน
โอ้ นรกคน
แต่ว่าเอา 04 นำแหน่เด้อ
เป็นหยังคือว่า 04
ข่อยมัก
ฮะ
ข่อยศูนย์
ศูนย์ไผ
ข่อยศูนย์คักอีหลีเด้อเมื่อคืน
ศูนย์ให้ไผอีก
ข่อยลงมาแล้วข่อยยังศูนย์ ไม่ใช่ข่อยศูนย์หยัง
บ่รู้ติ
ข่อยศูนย์ ศูนย์คักอีหลีเลย
เป็นศูนย์ติ
กัน 04 เนาะ
เออ 04 นำแหน่เด้อ
กันเด้อ
ศูนย์คักอีหลี แต่ว่าข่อยเป็นอิหยัง
จักศูนย์
บัดลงมาจากสวรรค์แล้ว จั่งใดจั่งมาศูนย์ ศูนย์อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
ก็แปลกเลยเนาะ ธรรมดามาศูนย์เลยเนาะ
เออ ข่อยศูนย์
มันต้องมือ มันต้องม่วนเด้
กันว่าศูนย์ให้แม่ใหญ่อ้วนไปม่วนๆ แล้ว ก็บ่มีไอ้บ่หยังเด้ บัดลงมาฮอดเฮือนฮอดบ้านจั่งใดจั่งศูนย์คัก บัดสิย่างเข้าบ้านแม่ศูนย์
เป็นศูนย์ให้ไปติ
แม่นอีหลีเด้
ครับ โอ้ แสดงแม่ไพได้ไปเที่ยวสวรรค์ตัวเนี่ย
ป๊าดติโธ่ ข่อยไปกับ
งามบ่แม่ เหลี่ยมบ่
เหลี่ยมหยบหยบอยู่
เจ้าได้ย่างเบิ่งเจ้าหอ
ขัน อันขันน้ำมนต์แหม ขันหน่วยบักใหญ่มนต์ๆ นั่น เป็นนั่น ข่อยไปส่องเบิ่งเลข มันมีน้ำมนต์อยู่หั่น มันมีพระอยู่สามสี่องค์ พระพุทธรูป
ตั้งไว้หั่นติ
ตั้งอยู่หั่น มันมีขันน้ำมนต์อยู่นี่ แต่ว่าพระแนวอื่นบ่มีเด้ พระพุทธรูป
ตั้งในขันหรือตั้งในน้ำ
อันน้ำอยู่ในขันน่ะ มันเหลี่ยมหยบหยบอยู่
เออ
ขันนั่น ภาพที่ตาข่อยเป็นสีทอง สีเหลือง สีทอง เอ้า มันทำไมเหลี่ยมตาแท้ ข่อยว่า เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้กับภาพที่ตาข่อย มันเป็นเหลี่ยมๆ ไปเลยแหม เป็นฮ้านพระนี่ เป็นฮ้าน ฮ้านกะเหลี่ยมเพราะฮ้าน ฮ้านมันก็เป็นทอง หม่องพระตั้งก็เป็นทอง มีแต่ทองแหม ข่อยสะออนคือหยังนี่
เนาะ โอ้ ดี ดวงดีแต่แม่ไพแม่ได้ไปเที่ยวสวรรค์
ข่อยไปเห็นคัก
ดวงดีเติบแม่เด้อ
จังได๋มาศูนย์ ศูนย์สิเข้าบ้านนี่แหม
บ่ทันนั่นยังได้ไปสวรรค์
เห็นว่าเพิ่นไปเที่ยวได้เลย
ฮะ
แม่นนะ ผู้เจ้าที่อ้วนเพิ่นไปเที่ยวได้เลย
เพิ่นพาข่อยไปเที่ยว เพิ่นพาเพิ่นไปดูนก็ได้
แต่ว่าน้องพาไปเที่ยว
พาไปเที่ยว
เพิ่นอยากให้ข่อยไปเห็นหม่องเพิ่นไปเที่ยว
หั่นล่ะ เจ้าเซากินเหล้าจังได้ไปอยู่นำเพิ่น
ว่าติโทบ่ไปเด้
เอาไปสวรรค์เนี่ย
ไปนำเพิ่น
โอ้ย
เจ้ากินเหล้ากินยาเด้ เพิ่นต้องให้ไป
เพิ่นเคยชวนอยู่อยู่ แต่ว่าบ่อยู่แม่นบ่
เออ เจ้าต้อง
เราบ่อยู่ เรา
เจ้าต้องเซากินเหล้ากินยาเด้อ
นี่คือเอา 40 คือบ่ 04
อ๋อ นี่ก็ 40
เด้
เออ ก็สร้างให้เขาเจ้ากลับเอา
เด้อ เพิ่นบอก เจ้าบอกหยัง 04 แม่นบ่
04 แหม
เออ
กลับเอาก็ได้ดอก
เอากลับเอาโลดนะ
นั่นเพิ่นก็กลับแล้วล่ะ
ตัวเดียวกัน
อ่ะ ตัวเดียวกันละ เอากลับเอาเด้อนะครับ พี่น้องเนาะ
น่ะ 34 ก็เอาแน่เด้อ
นะครับ งวดนี้ฝันดีครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้
แม่อ้วนเฮา แม่อ้วนเฮาพาขึ้นสวรรค์ พาแม่ไพไปเที่ยว ตอนที่ขึ้นไปทางหกๆ คนว่าทางมีน้อยๆ หกๆ ว่าซั่น หม่นป่าหม่นดงไป บัดนี้ไปฮอดต้องไปฮอดสวรรค์
แม่น ไปกับแม่อ้วนสองคนดิ
เดี๋ยวไปในเมืองเพิ่นนี่มีแต่สีทองติแม่
แม่น
บ้านเฮือนเป็นสีทองเบิดบ่
เป็นสีทองเบิด บางหม่องพระตั้งอยู่ก็เป็นสีทองเหลี่ยมยบยบอยู่ ขันสิใส่น้ำมนต์กัน เฮาเหลียวเบิ่งสิเหลี่ยมตามาบมาบอยู่
บ่ เอาทีละอันนี่เนาะ
แสงมันแหม
เอาทีละอัน
ทีละอัน
ขันมันอยู่ข้างล่าง
เออ ขันอยู่ข้างล่าง
สวรรค์อยู่ข้างเทิง
สวรรค์อยู่ทางเทิง
เจ้าไปทางเทิงนี่มีแต่เฮือนเขาเจ้า
เออ มีแต่เฮือน
เป็น
เป็นทอง เป็นกระดิ่ง
เป็นตึกหรือเป็นบ้านทรงไทย
โอ้ย มันเป็นชั้น เป็นชั้นอยู่ เป็นบ้านจังไดดอก งามงาม ข่อยสะออน
เด้
ข่อยไปสะออนคือหยังนี่ แต่ว่าบักหลายห้อง กระดิ่งนี่ กระดิ่งสิแขวนอยู่สมองไหม
แล้วก็ไปโลดแม่ ไปสวรรค์
เพิ่นพยายามมาเที่ยวไปว่าซั่น
คือฝันยาวคักแท้เนาะ
เออ
เสียงกระดิ่งนี่สิดังปิ้งปิ้งปิ้งอ้อมนำหน้าต่างมื้อนั้น
ครับ
ป๊าด หน้าต่างก็เป็นแถบทอง
ครับ
ก็จะอันแนวมุงสิเป็นจังใดก็เป็นทองอยู่แต่มัน
เลขอยู่ขอนไม้ตัวใดก่อน
เลขอยู่ขอนไม้ 34 3 โอ้ 434
434 เนาะ
เลข
ลงมาแล้วมาเห็นเลขอยู่ขันน้ำมนต์
เห็นขันน้ำมนต์ 10 10 ซื่อๆ
พระ
นี่
เออ พระนี่อยู่ในขันน้ำมนต์บ่หรืออยู่ข้างนอก
อันพากันตั้งเรียงกันอยู่จั่งซี้ บัดนี้ขันน้ำมนต์มากันมาตั้งอยู่
อ๋อ พระอยู่ข้างหน้า ขันน้ำมนต์อยู่ข้างหลัง อยู่ทางหน้าเพิ่น เอาก็ประมาณนี้เด้อนะครับ กลับมาเป็น 00 ว่าซั่นว่า
บัดลงมา มาฮอดเฮือน
มีไฟระวาว 04 นำเนี่ย
ศูนย์นี่หยังว่าศูนย์แบบว่ามีคนอยู่เฮือนนี่ล่ะ
ปวดแขนเลยนะ
เออ นะครับ ก็ตามนี้ล่ะพี่น้อง ก็ตัดให้ 43 44 48 เด้อนะครับ ตัวกัน
ค่ะ
3 กับ 8 ก็เป็นตัวเดียวกัน
เอา 3 เป็น 8 นั่นเด้ คันกัน แล้วว่า
กันให้ 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน
เด้
เออ
43 เป็น 48
แม่น เห็นว่าเฮาก็อาจสิกันตัวหนึ่งเป็น 484 ก็ได้
เออ
กันเอาเด้อพี่น้องเนาะ มาเลยบ่กันให้ตัวสามตัวเนี่ย
ได้ตัวเนาะ
เออ ตัดให้แต่ตัวสาม สองตัว กันเอานำเนี่ยนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมาน
43
ครับแม่ไพ โอ้ย ฝันดีเนาะ
43 กลับเอาเด้อ
เออ เออ สี่ ครับเอา
ว่าเลขมันเป็น
กลับเอา
ผู้หญิงสองคนเนาะ
ถือว่าฝันดีสุดๆ เนาะ
มันไม่มีสองคน
ฝันได้ไปเที่ยวสวรรค์
ข้อยกับยายอ้วนสองคนหนึ่งเด้
เออ บ่ชวนไปหมานไปเที่ยวนำเนี่ย
ก็ดีแต่เที่ยวสวรรค์ไปไว้
ป้าที่โทษ
เพิ่นเห็นอยู่
ไปเห็นน่ะ จังไดจังไปเหลี่ยมยบยบอยู่ ข่อยสะออนกระดิ่งกะเท่ากัน
ดังอ้อมติ
ดังอ้อมเทียบกระดิ่งกะสีทองไหม หันอยู่ว่าซั่น อยู่นำหน้าต่างมื้อนั้น
ตั้งแต่ถ่ายกันมา ผมได้ยินแม่
อยู่นำหลังคามื้อนั้นไหม
ผมได้ยินแม่ไพเว้าฝันเป็นเที่ยวแรกนี่แหละ
มันไปคักไปแน่นะ
ก็ไปเรียกมาล่าหน่อยอยู่
เที่ยวหมดคืนเลยติ
ฮะ
ไปเที่ยวหมดคืน
ไปเบิดคืนพุ้นแล้ว จังว่า โอ้ย ไปเห็นสมาธิงามคักงามแน่แท้ซั่นเด้
อ๋อ เฮ็ดบุญหลายๆ เด้อ
ไปสองคนกับยายอ้วน
แล้วสิได้ไปอยู่สวรรค์นำเพิ่น
ไปสองคนดิ มีแต่ข่อยกับยายอ้วน
สิไปอยู่สวรรค์
เอาซั่นเด้อนะครับ แม่ไพไปเที่ยวสวรรค์กับแม่อ้วน
ไปสองคนอย่าว่า 42 เด้อล่ะ
ไปเห็นเลขอยู่ขอนไม้นะครับ เลขอยู่ขอนไม้ 434 ตัวสีใดแม่ สีแดงหรือสีหยัง
ฮะ
ตัวเลขสีใด
สีแดงล่ะ
สีแดงติ
แม่น
บาดนี้ลงมาจากสวรรค์มาเห็นเลขอยู่ขันน้ำมนต์ 10
10
ครับ มาบ้านศูนย์ สัตว์บ่รู้ว่าศูนย์หยัง นั่นเลยว่าอาจจะเป็น 04 นำก็ได้นะครับ ตัดให้ 43 44 48 เด้อครับ ตัวกันเด้อ เอาให้โชคให้หมานนำแม่ไพในงวดนี้รวยๆ ยกช่อง เอาพี่น้องลองเบิ่งงวดนี้นะครับ
เบิ่งมัน ก็ไปฝันดีคักละให้
เออ ฝันดีได้เนาะ
เอ้ย
เอาสำหรับแม่ไฟฟ้าไปลงฝันดีปะนี่ ญาติพี่น้องบ่เห็น สวัสดีครับ
ฝันดี